มันเป็นแปลก
ปล่อยลักนั้นก็ปล่อยป้านั้นเกี่ยงเหว
ๆเออเลยลักอันรุด
ไม่ถือที่นั่น
ต้องบอกเปียกมามันโอ้ยอยู่ล่ะ เปียกกันมันโอ้ยอยู่มันจะ
ได้กันเลยลึกได้
ไปแล้วครับผมเรือตกผู้ดำออกไปแล้วหนึ่งลำนะครับผม มาแล้วมาแล้วก็อีพวง
ที่ไหลไปกับ
อ๋อ
เดี๋ยวไปช่วงไอ้ผู้การได้นะ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้ก็ไปเป็นที่
เออ ได้ ไปแล้วพ่วงกันไปสองลำ เรือตกผู้ดำ อะ เออ สวัสดีครับท่านผู้ชมวัฒน์ วิถีถิ่นนะครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ใน ลำคลองทะเลนะครับ วันนี้บรรยากาศและวิวทิวทัศน์สดชื่นเลยนะครับผม กับริมป่าปาล์มริมป่ากงกลางนะครับผม กับบรรยากาศ ท่าเรือเล็กนะครับ วันนี้ก็มา เดินชมป่าโกงกลางและ หา ชมคนตกผู้ดำนะครับผม ว่าวันนี้ เขาจะได้เยอะได้น้อยได้มาก เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับผมตอนนี้ก็ก็กำลังออกไป ตกออกไปชมภูกันนะครับผม ประมาณอีก หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็จะกลับมานะครับผม เดี๋ยวมาถ่ายตามไม่ดูนะครับว่า เพื่อนจะได้เยอะหรือเปล่านะครับวันนี้รอดูเพื่อนนะครับผม ก็มายืนดูปลากระบอก อยู่ในคลองนะครับ ปลากระบอกเยอะนะครับวันนี้ แต่มีกายนี่จะได้ลงขาย ในแกงส้มนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวก็ รอดูเพื่อนนะครับ ว่า ได้มาแล้วจะได้กี่ตัวนะครับผม โอเคครับผม กลับมาแล้วจากทะเลตกปูดำ ได้มาครึ่งกระสอบ เดี๋ยวค่อยรอลุ้น ตอนมัดเสร็จ ว่าได้กี่กิโล ตอนนี้กำลังมัด มัดด้วยยอดจาก
อันนี้แหละแล้วก็
ตัวใหญ่ กระบง
จะปูร่วม
อืม
ดูแล้วนะ เออตำปะตะตำเจได้แต่โดย
เออ ความสามารถของคน
เออ
กับพอ
เออ
เออรีบร้องไปเอาเลย
มันตีสิบสามไม่ตีไปใกล้หน่อย
ก็เลยลงมีตีนี่
เราไม่เจ
มีเตมาแต่ไหน
อ่ามันตีร้องเราใกล้มดนี่เหรอเจ้า
เดี๋ยวนุกวนเนี่ยป้าโอ้ย บอกไปใกล้ปองเหยียดทิพย์เหยียดทิพย์ไปหมดน่ะนี่จับจับ
เออเราใกล้มันเลยเราตุลา
ประมาณ หกโล
ไว้จะไม่ปลื้
ก็มึงไม่จะยั่งเนี่ย
เจ็ดโลมี
เราตุลาแล้วเราใกล้มันเลย
เออ ตำใจใกล้แต่เด้อไปใกล้
เออ
เออก็เดี๋ยวเลยก็เดี๋ยวเลยก็
เออ
อันนี้